แค่ท้องกับวังหน้าเจ้ายังหามีปัญญาทำไม่
ข้าขออภัย
เจ้าจงหาทางจัดการกับชายามณีเฉกเช่นที่ทำกับอีจวงเสีย
หากทั้งสนมเอก และชายาถูกกำจัดออกจากวังไปพร้อมๆกัน จะไม่มีคนสงสัยลูกหรือเจ้าคะ ลูกว่าสมควรจะประวิงเวลาออกไปก่อน
อีสุด เจ้าจะให้ความพยายามทั้งหมดที่พ่อทำลงไปมันเสียเปล่าไปอย่างนั้น
ความพยายามของท่านพ่อหรือเจ้าคะ แล้วความพยายามของลูกล่ะ ลูกเชื่อว่า ลูกสามารถควบคุมวังหน้าได้เจ้าค่ะ พระองค์หลงลูกหัวปักหัวปั๊ม ถ้าหากลูกจะเป่าหูพระองค์ให้แต่งตั้งลูกเป็นชายาเป็นพระมเหสี และเมื่อขึ้นครองราชย์ ลูกก็จะให้พระองค์เป็นหุ่นเชิดของลูก และลูกก็จะปกครองอยุธยาด้วยมือของลูกเอง มีเรื่องกระไรหน้าขำอยู่
สตรีเยี่ยงเจ้าน่ะหรือ จะปกครองอยุธยาได้
ท่านพ่อประเมินลูกต่ำเกินไปแล้วเจ้าค่ะ
เจ้าก็ประเมินพ่อต่ำเกินไปเช่นเดียวกัน เจ้าคิดหรือ ว่าข้าจะหวังพึ่งเจ้าแต่เพียงหนทางเดียวเท่านั้น
ท่านพ่อจะกระทำอย่างไร
สำเภาญี่ปุ่นจะมาถึงแผ่นดินอยุธยาเมื่อใดกัน
คาดว่าจะมาถึงในไม่ช้านี้ขอรับ
เมื่อซามูไรฝีมือดีมาถึง เราจะมีกำลังมากพอ และเมื่อนั้น เราจะบุกเข้าวังหลวงและชิงอำนาจมา และเมื่อวันนั้นมาถึง อยุธยาจะอยู่ในกำมือของเรา และข้า ออกยากลมไว จะขึ้นเป็นขุนหลวงองค์ต่อไป
บันไซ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 
บันไซบันไซบันไซ
บันไซ บันไซ บันไซ
เป็นอย่างไรบ้าง
ท่านจักมีโอรสกับวังหน้า
แล้วเขาจะเป็นอย่างไร
ข้าหาได้เห็นชัดไม่ แต่เด็กคนนี้จักกระทำการใหญ่
เฉกเช่นการได้เป็นขุนหลวงกันนั้นหรือ
ข้าหาได้ตอบได้ไหม แต่ท่านก็รู้ดีไม่ใช่หรือว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อพระชายาก็ทรงพระครรภ์พระโอรสอยู่เช่นกัน
ข้ามิบังอาจหวังใหญ่ไฟสูงดอก ข้าเพียงประสงค์ พระโอรสของข้าด้วยเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นหรือ
พระโอรสทรงมีพระพลานามัย มิแข็งแรงนักพะยะค่ะ
จะต้องทำได้อย่างไรหรือ
ยังพอรีบแก้ไขได้โดยพลัน กระหม่อมได้ยินมาว่า มีพระครูบามากวิชาจากเมืองเหนือ มาพำนักณเกาะลอย หากท่านได้สะเดาะเคราะห์แด่พระโอรสณคืนวันเพ็ญ พระองค์ จะมีพระพลานามัยแข็งแรงขึ้นพะยะค่ะ
ข้าจะไปหาพระอาจารย์ท่านนั้น
เกาะลอย แต่พระชายาต้องทรงเรือไปไม่ใช่หรือเพคะ มิทรงกลัวน้ำหรือเพคะ
มิเป็นไรดอก เพื่อลูกข้า ข้าทำได้ทุกอย่าง
โอ้
ของรางวัลจากสนมของข้า
ขอบพระคุณขอรับ
เข้าไปล่ะ
ลูกต้องการความช่วยเหลือจากท่านพ่อ พระชายามณีจะเสด็จออกจากวังในคืนวันเพ็ญ ช่วยสั่งพวกญี่ปุ่นให้ไปลอบฆ่ามันด้วยนะเจ้าค่ะ
เจ้ามั่นใจหรือ ว่าแผนการของเจ้าในครานี้จะสำเร็จลงได้จริงๆ
มั่นใจเจ้าค่ะ และท่านพ่อไม่จำเป็นต้องใช้กำลังพวกญี่ปุ่นเพื่อไปชิงอำนาจขุนหลวง
หากเจ้าทำไม่สำเร็จ เจ้าจะทำอย่างไร
ข้าทำสำเร็จเป็นแน่ ท่านพ่อข้าไม่อยากให้ท่านเลือกเดินในเส้นทางที่อันตรายที่สุด ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดท่านจะตกเป็นกบฏของแผ่นดินในทันที
ข้าจะช่วยเจ้าในครานี้ย่อมได้ แต่ข้ามิล้มเลิกแผนการของข้าเป็นอันขาด
ท่านพ่อ ท่านไม่ไว้ใจข้าหรือ
หากเจ้ามั่นใจไว้ใจในตัวเจ้าเอง เจ้าก็คงไม่ต้องแบกหน้ามาขอความช่วยเหลือข้าตั้งแต่แรกดอก
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม